ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับโอ้โหหมายนี้โคตรน่าโดนเลย ลองดูกัน ชักว่าโดน ท่านด้วย บอกแล้วครับ มันน่าโดน ตัวนี้ซัดเตะแก้คันนะครับ โอ้โห ไซส์นี้ผมว่ามีสองอะสองโลอะ ใหญ่จริงๆโอ้โห ว่าแล้วหมายมันน่าโดน ใหญ่มาก สักครู่นะครับ หลุดไปอู้ หลุดไปโคตรเสียดายเลย เนี่ยครับ โคตรอย่างใหญ่อ่ะ สองโลต้องมีครับตัวนี้ครับ ดู นี่ครับ ซัดเตะแก้คันครับ มันมาจากไหนมันเนี่ยเนี่ยครับ ซัดเข้าไปนะครับโอ้โห ช่อนยักษ์ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวนะครับเอาเตะเรียกเลย ตรงเนี้ยมันเป็นเป็นคลองนะครับคลองข้างทางนะครับแล้วตรงเนี้ยน้ำมัน เป็นท่อลอดพอดีน้ำเป็นฝ้าๆครับโอกาสมีปลาอยู่อ่ะ น่าจะน่าจะมีครับเลยลองตีดู เตะซัดเลย อย่างใหญ่เลย นี่ครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวครับ <laughs> ช่อน big big size โอเคครับผม สุดยอดมากครับเดี๋ยวลองดูกันต่อ